สวัสดีครับ วันนี้แจ็คพาลูกๆมาเล่นน้ำที่เขาใหญ่นะครับ ที่นี่ก็คือบริบทพูลวิลล่าเขาใหญ่นั่นเอง ยังไม่เคยมานะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกสำหรับที่นี่นะครับ คืนนี้ราคาอยู่ที่คืนละ เก้าพันสี่ร้อย บาท แต่แจ็คเพิ่มเตียงให้ลูกนะครับ สองเตียง เตียงละ สองพันเก้าร้อย บาท รวมทั้งหมดคืนนี้จ่ายไป หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ มาดูห้องพักกันเลย พอเปิดประตูเดินเข้ามาก็จะเป็นโซนโล่งๆกว้างๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านนอก นี่ก็คือห้องนะครับ แล้วก็จะมีชิงช้าโซนพักผ่อน วิวนี่เป็นวิว mountain นะครับ วิวภูเขา นี่ครับสระว่ายน้ำก็ไม่ลึก เด็กเล่นสบาย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ ลูกๆว่ายน้ำสบายอยู่ อยู่ประมาณอกนะครับ ประมาณอกของเด็ก ก็คือปล่อยได้ครับ ปล่อยได้ เขาเล่นกันสนุกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในห้องพักครับ นี่คือลักษณะห้องพัก โอเค เปิดประตูเข้ามาจะเจอเตียงใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เราเพิ่มเตียงสองเตียงให้เด็กๆ เตียงละ สองพันเก้าร้อย บาท ก็แอบติว่าแพงนะครับ <laughs> ยังบ่นๆกันอยู่ว่าแพงอะ เตียง เตียงเสริม สองพันเก้าร้อย นี่คือแพงนะครับ เตียงละ สองพันเก้าร้อย ส่วนมินิบาร์นะครับ มินิบาร์ก็ทานฟรี ส่วนน้ำดื่มนะครับ ขอได้ไม่อั้น ส่วนโซนนี้ก็เป็นชากาแฟแล้วก็กาน้ำร้อน อาหารเช้าที่นี่นะครับ คนละหนึ่งชุดเสิร์ฟถึงห้อง อ่า ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ก็เป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีไดร์เป่าผม หลังคาก็เป็นไม้นะครับ สวยงามมากๆเลย นี่ ดูสไตล์การตกแต่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโซฟา โซฟาใหญ่นะครับ หนึ่งตัว มีลำโพงบลูทูธ ตรงนี้ก็จะเป็นโทรทัศน์ ส่วนตู้เย็นก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ปึ๊บ ในตู้เย็นก็ทานฟรีนะครับ แต่ <laughs> ส่วนหนึ่งแจ็คก็ซื้อมาเติมนะครับ อันนี้ซื้อมาเติมไว้ ไว้ให้เด็กๆกิน อ่ะ ไปดูในห้องน้ำ ประตูห้องน้ำเข้าไปก็อย่างใหญ่เลยนะครับ กระจกก็บานใหญ่ อ่างล้างหน้าสองอ่าง นี่นะครับ มีปลั๊กไว้สำหรับเสียบไดร์เป่าผม แต่แจ็คก็ชาร์จโทรศัพท์ไว้ ซ้ายมือด้านนี้ก็จะเป็นชักโครก แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะเป็นเครื่องอาบน้ำนะครับ พวกแปรงสีฟัน สบู่ แชมพู แล้วก็ครีมทาผิว ครีมนวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ น้ำที่นี่ก็แรงใช้ได้นะครับพอออกจากห้องอาบน้ำมาซ้ายมือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้เซฟนะครับ วางของได้นิดหน่อย กระเป๋าเสื้อผ้า สองใบ นี่นะครับ อย่างที่บอกประตูห้องน้ำก็บานใหญ่เลยทีเดียว โอเคครับ ห้องพักก็ประมาณนี้กว้างขวางสะอาด สะดวกสบายนะครับ เด็กๆชอบ โซนข้างนอกก็อากาศดีร่มรื่นนะครับ มีชิงช้า สระว่ายน้ำ เอาไว้แช่ตัวเด็กๆเล่น <laughs> น้ำก็ลึกประมาณนี้นะครับ นี่วิ่งเล่นกับเด็กๆได้ ลูกๆชอบ สามารถปล่อยให้เด็กๆเล่นกันเองได้นะครับ น้ำไม่ลึก แค่อกเด็กนะครับ เด็กเล่นสนุก วันพักผ่อนของครอบครัวนะครับ ให้เด็กๆมาเล่น ก็ที่นี่ก็น่าสนใจอีกหนึ่งที่นะครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัว ที่นี่ก็คือบริบทนะครับ บริบทพูลวิลล่า พอเล่นน้ำเสร็จแล้วกลางคืนเราเหนื่อยนะครับ ก็นอนพักผ่อน นี่ ห้องพักยามค่ำคืนก็จะเปิดไฟแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ กว้างขวางแอร์เย็น อากาศดีมากๆครับ โอ้โห นอนหลับสบายนะครับที่นี่ ได้ยินเสียงจักจั่นร้อง ปาร์ตี้ริมสระก็มีหมูหันตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เด็กๆชอบมาก เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไปเที่ยวที่ไหนจะถ่ายมาให้ดูอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย